สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนว่าซ่านพี่น้องจ๋ามาแนวแปลกมาแนวมาแนวของหวานเน้องพี่น้องจ๋ามื้อนี้มามามากินนำกัน แต่ก่อนสิกินยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ยายนางในเด้อจะเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนหลายๆจ้ะพี่น้องจ๋ามามามากินนำกัน อ่า เพิ่นอันบ้าบิ่นบักพร้าวอ่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าฝั่งทางนี้ก็คือให้เขาหั่นแบบเป็นชิ้นๆมาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าฝั่งทางนี้บ่ทันได้หั่นเบิ่งว่ายายนางสิกินเบิดบ่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มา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 จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็มีแนวอ่าจิ้มมาให้นำเนาะพี่น้องจ๋า แนวมีแนวจิ้มมาให้ มันก็สิมีบักพร้าวอ่อนเนาะพี่น้องจ๋า มีบักพร้าวอ่อนอยู่ในนี้ อ่ายายนางเคยซื้อกินมันก็แซ่บเนาะพี่น้องจ๋ามันนุ่มเป็นบางเจ้าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อืม อืม เนี่ย เนื้อบักพร้าวอ่อนพี่น้องจ๋ามันนุ่มมันแซ่บเนาะ แต่ว่ากับบางเจ้ากันอ่าอิหยังกับแป้งเพิ่นก็สิแข็งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อืม เจ้านี่เนื้อเพิ่นนุ่ม เนื้อนุ่มพี่น้องจ๋า แซ่บ อืม อืม อันที่บ่บ่ทันได้หั่นเนี่ยคนละเจ้าเลยพี่น้องจ๋า มันมีหลายเจ้าขายก็เลยซื้อมา ทดลองเบิ่งว่าเจ้าใดสิแซ่บกว่ากันเนาะจ้ะพี่น้อง อืม ชิ้นบักใหญ่ชิ้นนี้พี่น้องจ๋ามีเนื้อบักพร้าวอ่อนอยู่ในนี้ อืม ขนมแบบบ้านๆโบราณโบราณเฮาถ้าปัจจุบันเนี่ย เอามาเฮ็ดประยุกต์ ก็ได้ขายดีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นธุรกิจไปเลยแต่ก่อนนี่ก็บ้าบิ่นธรรมดาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่เพิ่นเอา อืมบักพร้าวอ่อนมาใส่นำกับ เฮ็ดให้ คนสนใจแล้วก็อยากกินเพิ่มขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อืม แซ่บๆพี่น้องจ๋า อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง พี่น้องแปลกใจว่ายายนางพากินอิหยังน้อมื้อนี้ บ่คุ้นเคยปกติแล้วก็เผ็ดจัดจ้านเนาะพี่น้องจ๋าเปลี่ยนบรรยากาศแหน่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋ากินเผ็ดกินข้าวแล้วก็มากินหวานนำเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อืม อืม พี่น้องเอ้ย ยายนางซื้อขนมลูกชุบมาแช่อยู่ในตู้เย็นก็ว่าสิเอามา อ่าวางในถาดมันเพิ่มสีสันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเอามาอ่ากินนำกันนี่นะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวกินชิ้นนี้ก่อนเนาะจ้ะ <laughs> มาแล้วพี่น้องจ๋าลูกชุบ และพร้อมกับยายนางก็ตัด อ่า ขนมบ้าบิ่นชิ้นนี้เนาะให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มามามากินนำกัน ชิ้นแรก ขนมลูกชุบสีม่วงว่าซ่านพี่น้องจ๋า อืม ติดตามด้วยสีชมพูว่าซ่าน อืม สีเขียวพริก <laughs> ยายนางสิลองกินขนมบ้าบิ่นอีกเจ้านี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอืม อืม รู้สึกว่านุ่มสู้เจ้าแรกบ่ได้พี่น้องจ๋า แต่ว่าบักพร้าวใส่น้อยกว่า แล้วก็เนื้อ เอ่อ แป้งนี่จะสิแข็งกว่าเจ้า เจ้าแรกพี่น้องจ๋า เจ้าแรก อืม ชิ้นบาง บักพร้าวหลายแล้วก็เนื้อนุ่มเนาะจ้ะ แต่ว่าก็บ่ถึงขั้นว่ากินบ่ได้หรือว่าน่าเกลียดเนาะก็แซ่บอยู่จ้ะ แต่ว่าความแซ่บความอร่อยสู้เจ้าแรกบ่ได้จ้ะ <laughs> พริก <laughs> ยายนางก็อิ่มแล้วพี่น้องจ๋า กินชิ้นนี้เป็นชิ้นสุดท้ายเนาะจ้ะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นแป้งมันละอิ่มไวเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นของเผ็ดสู้ตาย <laughs> สำหรับคลิปนี้ยายนางก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆให้ยายนางนี่เด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ